โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ ครับ และวันนี้มีแต่ภารกิจยากๆเนาะ หลังๆ ภารกิจ One Shot One Kill One Shot One Kill นะครับ เขาบอกว่าตู้เซฟ ให้เราเจาะตู้เซฟบนรถไฟครับ โอ้ มี quest เจาะตู้เซฟบนรถไฟแล้ว แล้วก็นำเอกสารจากตู้เซฟ ไปด้วยออกมา แล้วก็ใช้รายการ ให้พอเราได้เอกสารมาใช่ไหมเราก็ออกจากเกม แล้วก็นั่งฮอออกเพื่อเอาเอกสารไปที่อาชิกะ ไปที่ช้อปปิ้ง ไปที่รถเข็นที่อาชิกะ เพื่อซื้อไรเฟิลครับ นี่ไรเฟิล เอ็ม ซี พี อาร์ สามร้อย เออเนี่ยไรเฟิลนะไรเฟิลใหม่ ให้นำเอกสารไปซื้อที่ไปซื้อหรือไปแลกผสมอะ่ะ เหมือนที่เราเคยผสมกุญแจ เออ เอาไปที่อาชิกะ ไปที่อาชิกะ แล้วก็เอาเอกสารไปแลกเป็นไรเฟิลมาไปอ่า ตอนนี้เราต้องไปตู้ตู้เซฟ ไปที่ตู้เซฟกันก่อนเลย เกิดคนละที่กับรถไฟเลย ผมเกิดกันคนละที่กับรถไฟเลย อ้าว มันไม่ได้เปิดเซฟบนรถไฟว่ะ ผมอยากรู้ว่า แล้วตานี้บนรถไฟจะมีเซฟไหม เออ ผมอยากรู้อ่ะ มันไม่มีกล่องบนรถไฟนะ มีเซฟบนรถไฟปะ ยิงโดน ยิงแล้วปืนเป็นไฟเลย ลูก ลูกกระสุนเป็นไฟ ยิงไกลมากไม่ work ต้องยิงระยะใกล้ รถไฟ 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 ขี่อะไรวะ ขี่หอคอย เอ้ย ก็ quest ไอ้นี่อ่ะ quest รถไฟอ่ะ ให้ไปหอคอยเหรอ quest รถไฟอ่ะ quest รถไฟอ่ะ
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
<laughs> ต่างคนต่างทำ quest <coughs> ก็พอดีมันเป็น quest รถไฟ ตู้เซฟบนรถไฟหรือว่าตู้เซฟที่อื่นวะตู้เซฟที่อื่นไม่มีเอกสารที่เราต้องการหรอ
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
เตรียมพอกระโดด อ่ามีแต่โดนเปิดไป แล้ว
Ultra One, Dino four is inbound for extraction. We're two clicks out.
โดนเปิดไปแล้วแต่ตู้เซฟยังไม่โดนเปิด เราต้องการของจากตู้เซฟครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย หลบก่อน
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear.
โอ้โหมันยิงแม่นยังวะ ไม่รู้คนหรือบอท
Dino four is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
บอทข้าง นอกเนี่ยตอนนี้โดนบอทข้างนอก นี่โดนบอทข้างนอกโอ้ยโอ้ย โอ้ย โหดจริง เล่นคนเดียวครับ เล่นคนเดียวครับ เดี๋ยวก่อนถ้าเราเอาอันนี้มา เราปล่อยควันเอากดผิด โดนของตัวเองเวรกรรม ฉีดยาแป๊บ
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
นั่นไง ภารกิจกับผม ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟ
Vehicle marked.
นี่แน่ เก็บสิครับรออะไร เก็บ เก็บ ก๊าซต้องโฮ ระเบิด ใครใครเมื่อกี้ใคร รอรถไฟครับ รอขึ้นรถไฟ เอ๊ะทำไมผมติ๊กรถไฟแล้วมันไม่เห็นวะ
Got a vehicle here.
ผมรอขึ้นรถไฟครับทุกคน เสื้อที่จริงต้องเสื้อสามนะ ไม่เสื้อสามนี่มันกัน
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
กันไม่อยู่เนี่ย เอาไม่อยู่นั่นได้ หาระเบิดนะ หาระเบิดก่อน โอเคเก็บระเบิดมา เอาไปใช้บนรถไฟ พยาบาลด้วยก็ดี ว่าแต่มันไม่มีนี่สิ รถไฟจะมาแล้วรถไฟมาแล้ว อ้าว ทำไมได้ยินเสียงคอปเตอร์
Ultra One, that might be the Las Almas Sicario. Confirm the kill to collect the bounty on him.
ฮึบ ฮึบ เก็บมา เมื่อกี้คนมาเนี่ย เอ้า คนว่ะ เอ้า คนหลุดเหรอ ยังไงล่ะ งง งงเลยทีเดียว ได้พยาบาลครับ คงมีคนเก็บน้ำมันไปแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้มาเก็บน้ำมัน ผมมาเปิดเซฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเปิดเซฟ โอ้ย โดนเปิดเซฟ แล้วเอาของข้างในเซฟมาให้ได้ โอ้ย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  โอ้ย ตายตายตาย ตายตาย เพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เพื่อน นี่แน่
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
ปาควันแล้วควันมันลง มันลงไปลงไปข้างล่างครับ อยู่คนเดียว เล่นคนเดียวต้องต้อง save ต้อง save <laughs> โดนโดน โดนยิง อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
Ultra One, your squad is scattered.
อ๋อ
Sticking together will help you survive.
อ๋อ อ๋อ
Ultra One, completing contracts will earn you cash to use at buy stations.
เฮลิคอปเตอร์มันหมุนมันหมุนรอบเลยเว้ย มามา สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อย แม่งต้องย้ำ เจาะเซฟแล้วมันต้องย้ำครับ โอ้ยโดนแล้ว ฉีดยาแป๊บ นั่นไง โดน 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 โดนไรเฟิลไกลๆมา ยัง ยังจะยิงอีก จะยิงทำไม ชนป้ายไปดิ ชนป้ายไปดิ เออ ระเบิดไปซะ โอ้ย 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 เออ ระเบิด ไอ้ นี่แหละ เล่นคนเดียวเนี่ยแหละ ต้องเล่นกับใครละ <laughs> เล่นคนเดียว ผ่านคนเดียว เล่นคนเดียว ผ่านคนเดียว เออ ยิงให้มันร่วงไปเลย เข็มฉีดยงฉีดยาก็ไม่มี เออ ร่วงไปอีก ฮึบ เอ้ย จะได้แล้ว จะได้แล้ว ได้ก็ออก ออกให้สำเร็จ พอได้เสร็จขึ้นไปออกเลยนะ พอได้เสร็จขึ้นไปออกเลยนะ โอเค เอา ของที่ต้องการคืออันนี้ครับ ของที่ต้องการคืออันนี้ครับ เพน ไปละเพน เอ่อ หารถ หารถ นี่เจอรถแล้ว ฟับ ไปเลยครับ ออกเลยครับ ไม่สนใจใครแล้ว ไม่สนใจใครแล้ว ลาก่อน
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
เก็บเหรียญ เก็บ เหรียญเก็บเหรียญหน่อย งกหน่อย งกหน่อย โอเค เก็บเหรียญละ ออก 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 ออกเลย ออกเลย ได้ของแล้วออกเลย เมื่อกี้ quest เด้งเปล่าวะ ไม่ได้ดูเลย อ่ะ ได้ มาแล้วคราวนี้ออกให้ได้
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
ตอนแรกว่าจะหาเสื้อผ้าก่อนนะที่จริง เอาไปแลก
All Ultra, Dino four is inbound for extraction.
เอาไปแลกเขาเรียกว่าอะไรนะ
Be with you soon.
แลกที่อาชิกะ แลกที่อาชิกะ
Ultra One, depositing cash at a dead drop will fast-track your weapon recovery.
เคลียร์ก่อน เคลียร์ เคลียร์
This is Dino four.
เคลียร์ เคลียร์มอน
We're approaching the L Z now.
เคลียร์มอน
Keep it secure for us.
ไหนวะ ไหนวะ นี่แน่ เออชนกัน ผมมาทำภารกิจ มาทำภารกิจ
Dino four is holding at the extraction point. Advise you get here fast.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
เฮ้ยพอมาแล้ว พอมาแล้ว แอกตายงานเข้าเลยนะ
This is Dino four. All Ultra secure. We're exiting the A O.
ไง เยี่ยม เยี่ยม ผ่าน โอเคเห็นไหม พอเราเอาออกมาก็ผ่าน แล้วพอเราออกจากฮอได้ก็ผ่านต่อไปไปอาชิกะครับ อ่ะนี่ไง เอกสารยังอยู่ เฮ้ยผมติ๊กไปไหนวะเนี่ย เอาใหม่นี่อาชิกะ Back Contract
Marking extraction zone.
กดหา กดหารถเข็นด่วน กดหารถเข็นด่วนไหนว่า เจอรถเข็นใกล้ๆก็สบายแต่ไม่รู้ว่า ทุกรถเข็นจะแลกได้ไหมนี่ครับ
Ultra One, this is Dino four.
เอ็ม ซีพีอาร์
We're moving to the L Z for extraction now.
สามร้อย อ้าวแล้วทิ้งปืนผมทำไมครับ อ๋อ เอ็ม สี่ของเราด้วยว่า
Large caliber rounds here.
อ้าว เอ็ม สี่ ผมอะ
Ultra One, Dino four. We're approaching the L Z. Get it secure.
ได้รับภารกิจทำกันแล้ว อ้าว ออกเลยเหรอ ทำไมออกเลยอ่ะ เนี่ยผ่านภารกิจแล้วนะที่จริง ใครกดฮอมาวะ อ้าว แค่นี้เหรอ
Ultra One, Dino four, we're standing by.
เข้ามาแล้วก็ออกเพื่อ
Get to the extraction point now.
<laughs> ทีมเรา ตีเรานี่มันยังไงวะ
Actual. All objectives and personnel secure.
เอ๊ะยังไง
We're R T B at this time.
เอ๊ะยังไงมามาฉากผิดเหรอ มาฉากผิดเลยครับงง มือใหม่เหรอ <laughs> งงกับสองคนนี้เลย ยิงมั่วไปเลย อะไรวะ ออกเฉย ผมละงงเลยแต่กับตี้ผมว่าจะไปหาของผสมเสื้อสักหน่อย เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับได้ sniper มาผ่าน quest คือผมว่าจะไปหาเสื้อผสมเสื้อสามมาใส่ซะหน่อยตี้เรากับเจอฮอออกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ